กินหน่อไม้สด กินหน่อไม้สดเนี่ย
ပေႃးလီဝႃႈ မႃးၸိူဝ်ၾႅၼ်ႉၶလပ်ႉ FC တီႈၸဵင်းတုင်ၼႆႉဝႃႈ ႁၼ်လူင်းၵေႃႈပဵၼ် FC ၶွင်ၼွင်ႉပႅင်ႇ။ ใช่ ใช่ น้องแป้งเขาอะ แล้วเขาก็จำเราเนี่ย ก็เป็นงานของคนเชียงตุงเนี่ย เราก็เลยมา เพราะว่าเราไม่รู้ เรายังไม่เคยไปมาที่ไหนเลย
ว่าเราจำได้ว่าเราจำได้แค่ไหนอะ
เนี่ย สวยๆ กันทั้งนั้นเลย ไม่มีแฟนเหมือนกูก็ แฟนไม่เอามาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นคือล้อเล่นกันนะ ให้มันสนุกไปนะ โอเค
ดีใจนะได้เจอว่าเป็น FC อยู่ เป็น FC อยู่
เมื่อกี้หนูก็ยังกินอยู่นะ
แล้วช่องไหน ตอนนี้ช่องอะไร
ช่องใหม่ยังมีอ่ะ ตอนนี้ผู้ติดตาม 2,000 กว่า แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่ผ่าน
แล้วช่องชื่ออะไร
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม คนไตในต่างแดน
ใช่ครับ ถ้าเกิดพูดไม่ได้แล้วพูดได้จะต่างแดนเลย ต่างแดนนะ ต่างแดนนะ ผมก็
หน่อไม้สดเขาอะ
มันเป็นหน่อไม้หวานค่ะ มันกินได้อยู่ แต่ว่ากินเยอะๆ มันเป็นการ acting แบบว่าเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็กินจริงๆ นะ
มันไม่ดีนะ มันเป็นสารไซยาไนด์นะ
ใช่ๆ มันไม่ดี แต่ว่ามันกินได้ มันเป็นหน่อไม้หวานที่แบบว่า
จับมือหน่อยดิ นี่ FC นะเนี่ย
แบตหมดเลย เดี๋ยว โอเค แล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่ได้รู้จักนะครับ
อันนี้เป็นคนไทย อันนี้เป็นคนไทย
เป็นคนจังหวัดอะไร
ขอนแก่น
ขอนแก่น
แฟนเราอยู่โคราช แฟนเธออยู่โคราช ฉันจำได้
แม่น แต่ว่าเลิกกันแล้ว
เลิกแต่ไปอยู่บ้านนานนี่
ก็ไม่ เอ้ย บอกแล้วว่าคนขอนแก่นนะ มันสวยขนาดเลยนะ เออ เนี่ย ก็สวยหมดเลย โอเค แล้วก็ยินดีรู้จักทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่ามวลเพิ่งมา แล้วก็มวลก็อยากมางานนี้นะ คือม่วนดีใจที่มาเจอพวกพี่ๆ เขา แล้วก็ FC อะไรอย่างเงี้ย ม่วนดีใจมาก แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มางานของคนเชียงตุงนะ ครั้งแรกจริง โอเค ไปเต้นกับเขาสิ เราอยากเต้นด้วยอ่ะ คนไตในต่างแดนนะ อ้าว ก็โตเต้หังดีได้รูปเลยนะ หังดีได้รูป นั่นคือ ยินดีมาก แล้วก็ၸူမ်းၼမ်ၼမ် တီႈလႆႈမႃးငၢၼ်းၶွင်ၵူၼ်းၵဵင်းတုင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းၶလိပ်ႉဢႃႈ ၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ လႆႈမႃးၶဝ်တူဝ်တႄႉ ၸွင်ႇတူဝ်တႄႉလဝ်ႈၼေႃႈ တၢင်းၼႆႉဢႃႈ တူဝ်တႄႉလဝ်ႈၼႃႇ တူဝ်
ၸီႉဢဝ်ၵူၼ်းတၢင်ႇလႅၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။
လေႃႇႁႂ်ႈၼၼ်ႉလူးၼႃႇ။
လေႃႇၸႃႉ။ လေႃႇ ဢဝ် พี่ติดตามจำหน้าพี่ได้ไหม ฮะ พี่ติดตามจำหน้าพี่ได้ไหมเนี่ย
เอาเลย
อยู่ไหนได้ตอนนี้อะ
โอ้ ก็หายไปเขาได้มา
โอ้ย
Thank you so much นะ โอเคค่ะ Thank you ค่ะ မေးၵေႃႈလႆႈ မေးပႆလႆႈ ႁၢင်ႈလီ မေးၶေႃႁၢင်ႈလီၼႃႇ။ ได้หมด เดี๋ยวลงยูทูบนะครับ ขออนุญาตนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ โอเค
โอเค ไปเจอตัวเตี้ยก็ไม่นะ ไหนอะ
ตัวเตี้ยมาทางนี้ได้เลยนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
เป็นอะไรก็